ท่านชยพลครับ
ครับผม เรียนท่านประธานสภาครับผมชยพลสท้อนดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหลักสี่จตุจักรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลครับเดี๋ยวผมขอสไลด์ขึ้นเลยครับ สำหรับงบบูรณาการนะครับ ก็ จะเป็นภาคสองของกอรมน ที่ผมจะขออภิปรายในการอภิปรายวาระวาระสองครั้งนี้นะครับ แต่ว่ามาในรอบนี้ จะมาใน topic ของเรื่องกอรอไปเถอะ เพราะว่ากอรมนนะครับจนถึงทุกวันนี้ เอกสารที่ค้างผมไว้นั้นมีเยอะมากเลยครับเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยครับ นี่ครับคือรายการเอกสารนะครับที่ผมได้ขอกอรมนไปแล้วเรื่องของผลการดำเนินงานทั้งหมดเลยครับผลการดำเนินงานในเรื่องของการป้องกันปราบปรามยาเสพติดการเพิ่มประสิทธิภาพงานข่าวกรองโครงการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโครงการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธีโครงการอำนวยความยุติธรรม
ท่านประธานครับ
และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
ท่านประธานครับทางนี้ครับต้องขออภัยผู้อภิปรายครับ
โครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ โครงการพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรม
เดี๋ยวนะครับ
เรื่องของการสร้างความเข้าใจ
ผู้
ท่านประธาน
ประสาน
อภิปรายครับ
ครับ
ความร่วมมือแล้วก็
ผู้อภิปรายดูดูก่อน มีใครท่านประท้วงอะไรครับ
คือไม่ได้ยินผู้อภิปรายเลยครับคือเสียงในห้องประชุมเนี่ยดังกันมากจนไม่ได้ยินเสียงผู้อภิปรายเลยครับท่านประธานครับ ขอความกรุณาท่านประธานลองกระชับว่าคุยกันให้เบาลงหน่อยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก็ มีท่านสมาชิกนะครับ ประท้วงว่าท่านเสียงดังนะครับยังไงก็เงียบๆหน่อยนะครับเอาเชิญผู้อภิปรายต่อครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับผมต่อเลยนะครับ ก็ เอกสารที่ขอครับเก้าฉบับนะครับเก้าฉบับแค่เฉพาะกอรมนเท่านั้นอย่างเดียวและแค่เฉพาะในแผนบูรณาการเท่านั้นอย่างเดียวนะครับเก้าฉบับครับที่ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไม่สามารถชี้แจงอะไรได้รวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยครับที่เราอนุมัติผ่านไปโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรประกอบสักเท่าไหร่เลย หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ซึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไมผมจำเป็นที่จะต้องขอ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงการเหล่านี้ผมก็อยากจะขอยกตัวอย่างบางโครงการนะครับอย่างเช่นเรื่องของการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธีครับ เขียนไว้ง่ายๆครับคือผมต้องตีกรอบภาพให้เลยครับจะได้รู้ว่าผมไม่ได้แคปมาแค่ไม่กี่บรรทัดเอกสารมันทั้งหน้าเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้จริงๆครับแค่ข้อเดียวเก้าล้านสามครับบอกว่าเป็นการพูดคุยเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้บอกว่าวิธีการดำเนินงานคือการจัดเวทีพูดคุยผลที่คาดนะครับคือประชาชนสนับสนุนการพูดคุยครับ คือไปคุยอะไรกันครับไปคุยสร้างสัมพันธ์ทางไมตรีให้มิตรภาพแต่ทำไมมิตรภาพคุณราคาแพงจังเลยครับเก้าล้านกว่าบาท และขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ตัวอย่างถัดไปครับโครงการเสริมสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือนะครับการสร้างความเข้าใจในชุมชนครับ แบบเดียวกันเลยครับคือให้มาแค่นี้เขียนมาอยู่แค่นี้ ขอไป สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านครับบอกว่าวิธีการคือการสร้างความเข้าใจตัวต่อตัวที่ร้านน้ำชาประจำหมู่บ้านครับ คือกินน้ำชาอะไรกันครับมัน สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านนะครับไม่รู้เอาชาเอาใบชาจากเขาเหลียงซานมาต้มกินเหรอครับคือมันทำไมมันต้องแพงอะไรขนาดนั้นครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำไมไม่เข้าใจเลยอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะให้เขาช่วยชี้แจงแต่ไม่สามารถบอกอะไรได้สักอย่างเลยครับขอสไลด์ถัดไปครับ ต่อไปนะครับเป็นโครงการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ อันนี้เยอะเลยนะครับอันนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านการบอกว่าแล้วก็ชี้แจงมาแค่ว่าการพัฒนาพื้นที่และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ตามชายแดนใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของแผนบูรณาการด้านยาเสพติดอันนี้พอมีข้อมูลเพิ่มเติมอยู่บ้างนะครับผมก็ไปไล่ดูข้อมูลลองดูสไลด์ถัดไปกันนะครับ ผมก็ลองไปดูข้อมูลนะครับว่าคุณทำอะไรกันในเรื่องของเอการแก้ไขปัญหายาเสพติดใช่ไหมครับตั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านพอไปดูครับมันไปสะดุดตางบอยู่หลายข้อเลยครับแต่ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าวาระสองนี่งบเวลาน้อยมากใช่ผมสาวยาวสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีผมก็ทำได้แต่ถ้าเจ็ดนาทีผมก็จะย่อให้นะครับอย่างแรกคือเรื่องของงบค่าตอบแทนชุดปฏิบัติการนะครับแปดสิบห้าล้านและอย่างหนึ่งคือเรื่องของงบสรุปผลการเดิมการปฏิบัติงาน ห้าแสน เกือบ หกแสน เนี่ยครับเดี๋ยวดูสไลด์ถัดไปครับ เรื่องของงบค่าตอบแทนชุดปฏิบัติการครับผมอยากรู้ว่าเขาตอบแทนอะไรชุดปฏิบัติการกันก็จะเป็นเรื่องของพวกเบี้ยเลี้ยงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักเหมาจ่ายค่าเดินทางเบิกตามกิโลอะไรต่างๆอ่ะก็ว่ากันไปแต่ที่ผมสะดุดใจจริงๆเลยครับสะดุดมากๆเลย ค่าชุดฝึกครับชุดฝึกสองชุดและค่าค่ารองเท้าคอมแบทอีกสองคู่และยังมีเสื้อคอกลมให้อีกสองตัวถุงเท้าอีกสองคู่ครับ คือกอรมนเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าไม่ได้มีกำลังพลของตัวเองเป็นการยืมกำลังพลของคนอื่นมาก็ไปยืมของพวกกองทัพต่างๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ใช่ไหมครับสามจังหวัดชายแดนใต้กับอีกสี่อำเภอของสงขลาก็ไปยืมของทหารเข้ามาแต่ทีนี้คือตอนที่ท่านยืมตัวเข้ามาเนี่ยครับท่านยืมมาตัวเปล่าเหรอครับคือตัวเปล่าแบบตัวเปล่าจริงๆแบบใส่กางเกงในเดินเข้ากรมเข้ากองเหรอครับถึงได้ต้องซื้อชุดให้เขาสองชุดซื้อรองเท้าให้เขาเพิ่มซื้อถุงเท้าและซื้อเสื้อให้เขาอีกนะครับคือมันเป็นของที่เป็นอาภรณ์ภัณฑ์พื้นฐานที่มีการแจกจ่ายให้ในแต่ละปีอยู่แล้วครับทุกคนทุกบุคลากรที่ท่านยืมมาเนี่ยเกือบ ห้าหมื่น คนใช้งบประมาณในการจ่ายค่าตอบแทนพิเศษให้เขาอีก สามพันห้าร้อย ล้านอันนั้นก็เป็นอีกก้อนหนึ่งพิเศษเหมือนกันนะครับทั้งหมดก็ยืมมาจากกองทัพเขามีอาภรณ์ภัณฑ์ขั้นพื้นฐานอยู่แล้วมีชุดฝึกมีคอมแบทของเขาอยู่แล้วครับแต่ก็ยังจะต้องมาซื้อชุดฝึกให้เขาอีกสองชุดและรองเท้าคอมแบทให้เขาอีกสองคู่รองเท้าหน้าตาแบบเดียวกันเนี่ยก็คือรองเท้ามันไม่ได้ต้องซักเหมือนกางเกงในไงครับคือรองเท้ามันใส่แล้วก็ตากตอนเสาร์อาทิตย์ก็ได้เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ทำงานครับวันหยุดก็มีก็เห็นอยู่บอกว่าทำงานปฏิบัติงานเนี่ยยี่สิบหกวันต่อเดือนสี่วันที่เหลือก็ซักรองเท้าตากรองเท้าก็ได้ครับไม่ต้องมีสองคู่ไว้สลับเปลี่ยนกันทุกวันหรอกครับมันรองเท้าหน้าตาเหมือนกันแต่ทีนี้คือรองเท้าคอมแบทนะครับสองคู่คู่ละ สองพัน บาทขอสไลด์ถัดไปครับ ผมก็สงสัยนะครับ สองพัน บาทว่าเอ๊ะมันใช่ราคาที่ถูกต้องจริงหรือเปล่าเพราะว่ารองเท้าคอมแบทเนี่ยผมไป search ราคาทั่วไปในตามเน็ตมันก็มีตั้งแต่สามร้อยกว่าบาทจนถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็เข้าใจครับว่ารองเท้าคอมแบทก็มีหลายเกรดผมก็เลยไปดูว่าปกติกองทัพเขาซื้อกันยังไงอันนี้ผมก็ไปดูของกองทัพบกนะครับ ซื้อกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ ซื้อกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งเอาจริงๆผมก็ว่าอันนี้ก็แพงแล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่กอรมนนั้นซื้อเพิ่มให้เขาอีกในราคา สองพัน แพงกว่ากัน สามร้อย บาทนะครับแต่ความจริงเหล่าอื่นๆเนี่ยผมลองเสิร์ชดูด้วยเหมือนกันเหล่าอื่นๆก็มีซื้อกัน หนึ่งพันสองร้อย บาทก็มีนะครับก็แพงกว่ากันตั้งแปดร้อย บาทแต่ก็เข้าใจครับในมุมคนที่ใช้รองเท้าอะครับคือผมก็เองก็เคยใช้รองเท้าคอมแบทมาก่อนสมัยอยู่โรงเรียนเตรียมทหารใช่ไหมผมก็เข้าใจครับรองเท้า เนี่ยคอมแบทเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ดีเนี่ยมันก็มันก็ลำบากต่อผู้ใช้งานตอนที่ผมใช้ก็เป็นรองเท้ารองเท้าหนังเต็มหุ้มไปจนถึงครึ่งแข้งใช่ไหมครับไม่รู้รองเท้าหนังวัวหรือหนังหมานะครับคือกัดดุมากเลยคือผมก็ไม่ได้อยากให้บุคลากรของเราต้องใช้รองเท้าที่คุณภาพไม่ดีหรอกครับเพราะไม่งั้นเอ็นร้อยหวายท่านก็สะบักสะบอมไม่แย่หนักเลยเหมือนกันเดี๋ยวจะปฏิบัติงานไม่ได้แต่ว่าการซื้อรองเท้าคอมแบท สองพัน บาทเนี่ยผมว่ามันก็แพงเกินไปครับและให้เขาถึงสองคู่ทั้งๆที่เขาก็มีอาภรณ์ภัณฑ์ขั้นพื้นฐานจากหน่วยงานเดิมของเขาอยู่แล้วไม่ต้องแก้ผ้าเดินเข้ากองก็ได้ครับแค่เอาของชุดปฏิบัติงานของคุณที่คุณมีอยู่แล้วอะเอาเข้ากองมาด้วยแล้วก็ไปทำงานต่อสิครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะขอไฮไลท์ครับคือเรื่องของไอ้งบประมาณในการสรุปผลการปฏิบัติงานใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ครับพอมาดูในเชิงรายละเอียดนะครับมันคือการใช้สถานที่เอกชนด้วยครับไปสรุปผลการดำเนินงานโดยใช้สถานที่เอกชนครับลองดูรายละเอียดดูนะครับก็คือเอาเจ้าหน้าที่ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นายนะครับไปนั่งสรุปกัน แล้วก็มีการจ้างวิทยากรด้วยครับคืองานของคุณเองสรุปกันเองคุยกันเองต้องจ้างวิทยากรด้วยเหรอครับคือเอามาบรรยายหรือเอามาบรรเลงอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือคุยกันเองสรุปกันเองแต่ก็ยังต้องมีวิทยากรและทั้งหมดเนี่ยครับใช้งบประมาณเกือบ หกแสน บาทครับ ดูไปดูมาเนี่ยครับการที่แบบเราพาบุคลากรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นายไปใช้สถานที่เอกชนในการที่จะ มานั่งสรุปอะไรกันสักอย่างสามวันสามคืนเนี่ยครับ มันคือ outing ครับมันไม่ใช่การประชุมครับมันคือการพากันไปเที่ยวการพากันไป outing ครับ นี่แหละครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับกับกอรมนนะครับกับการที่เราไม่สามารถที่จะขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไม่สามารถที่จะถามอะไรได้คนที่มาชี้แจงก็ไม่สามารถตอบอะไรได้แล้วผมก็สงสัยเหมือนกันครับว่าเราปล่อยผ่านมาได้ยังไงกับสิ่งเหล่านี้นะครับปล่อยผ่านมาได้ไงจริงๆครับกับหน่วยงานที่ไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้วก็มีการเบิกงบประมาณไปใช้โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ที่ผมแปลยติไว้ก็ขอตามนั้นเลยครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับต่อไปท่าน